สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมากินเหลาปูม้าแล้วก็กุ้งสดนะจ๊ะ อยู่ข้างในนี่แหละจ้ะ แซ่บเด้อ มาลองกันเด้อ แซ่บจ้ะ อันนี้เฮาก็มีหอยนะจ๊ะ แซ่บแซ่บ มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวหรือยังจ๊ะ ขออนุญาตพูดลาวนะคะ พอดีว่า ติดมา เค็มไหมไข่ แซ่บอะ แซ่บ โอ้ แซ่บ
ไข่เค็ม
ห่างหายกันไปนานเลยเนาะพี่น้อง หอยจ้ะ หอย หอยตัวเบ้อเร่อเลยนี่ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เข้ากัน แซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย วันนี้ก็อิ่มพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอกลับก่อนนะคะ ลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ